Common อือหือเอ้ย epic ครับทุกคนโอ้โหนะครับตัวนี้ซูเปอร์มาอีกแล้วโอ้โห ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีกเครื่องเช่นเคยมาครับวันนี้เราไม่ได้อัปเดตเกม Bomb Crypto นานมากเนาะ มาผมจะมาอัปเดตนะครับตอนนี้ก็มีสองหน้าจอเนาะมันก็เป็นสอง ไอ ดี นะครับมาผมจะมาทำการสอนวิธีการเข้าเนาะ เริ่มต้นจากศูนย์ไปเลยนะครับถึงร้อยเลยนะว่าจะเข้าเล่นไงต้องมีอะไรบ้างนะครับ อ่าอันดับแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับก็หนึ่งเลยคือกระเป๋า Bitkub นะครับคือกระเป๋าสกุลเงินของประเทศไทยเองจะเป็นอะไรก็ได้ครับแต่ผมเลือกใช้เป็น Bitkub เนาะ มี Bitkub แล้วก็ต้องมีกระเป๋าของ Binance ด้วยนะครับ ตัวนี้กระเป๋า Binance เนาะแล้วก็ Bitkub สองตัวครับ เทคนิคของผมคือจะ อ่าโอนเงินเข้า Bitkub แล้วก็แลกเปลี่ยนเป็น บี เอ็น บี ตัวนี้ เนาะแลกเปลี่ยนเป็น บี เอ็น บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการโอน โอน บี เอ็น บี มาเข้า Binance นะครับเข้า Binance ตัวนี้กระเป๋าตัวนี้เลย แล้วเราค่อยโอนจากเมอ่า Binance เข้า MetaMask นะครับวิธีการโอนนะครับที่ผมใช้ผมก็มาที่ อ่าให้เรามาที่กระเป๋าตังค์แล้วก็เงินของฉันเนาะ ถ้าเรามีเหรียญเป็น บี เอ็น บี ใช่ไหมครับก็ให้เราทำการถอนเหรียญเนาะกดคำว่าถอนเหรียญนะครับพอดีตอนนี้ผมไม่มีแล้วผมโอนไปหมดแล้วเนาะ กดคำว่าถอนเหรียญแล้วก็ให้เรากดยอมรับนะครับแล้วกดตกลง โอเคมันจะ อ่ารับได้เฉพาะมันจะโอนไปได้เฉพาะที่เป็น บี อี พี สอง นะครับหรือว่า Binance Chain เนาะ เรามาดูที่ Binance นะครับ มาที่ Binance แล้วก็มาดูเหรียญ บี เอ็น บี ตัวนี้ให้เรากดคำว่าฝากนะครับ กดคำว่าฝากเนาะ เมื่อเรากดคำว่าฝากเสร็จแล้วก็ให้เราเลือก Network นะครับตัวนี้ ทุกคนจำได้ไหมว่าตัวนั้นมันรับเป็นอะไรนะครับเป็น Binance Chain เนาะ แล้วก็เลือกเป็น Binance Chain นะครับที่เราส่งมาจาก Bitkub นะครับ เลือกตัวนี้ไปแล้วก็ กดตกลงนะครับตัวนี้มันก็จะแสดงอันนี้กระเป๋ากระเป๋าเราเนาะแล้วก็คัดลอกตัวนี้ มาใส่ในตัวนี้ แล้วก็ให้เรามาคัดลอกตัวนี้ครับ เลข memo ตัวนี้นะครับ กดเลยแล้วก็มาวางใส่ตัวนี้ แล้วก็ทำการใส่จำนวน บี เอ็น บี ที่เราจะโอนไปเนาะ เสร็จแล้วก็รอนะครับแล้วก็รอมันยืนยันน่าจะประมาณ หนึ่งถึงห้า ทีนะที่ผมโอนมานะครับโอนมาไปเห็นไหมตัวนี้ ประวัติที่ผมทำการโอนนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้เป็นเหรียญ บี เอ็น บี ตัวนี้เสร็จแล้วให้เรามาโอนเข้า MetaMask เนาะเดี๋ยววิธีการสมัคร MetaMask เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่าผมขอเข้าตัวนี้ก่อนตัวนี้เลยผมยังไม่มี MetaMask นะครับทุกคน ก็ให้เราพิมพ์เลยนะครับ MetaMask อ่ามันค้นหาเจอเนาะคนค้นหาบ่อยครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็กด install ก็ได้หรือว่าตัวไหนก็ได้เอาตัวแรกก็ได้ครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ดีกว่าให้เลือกคำว่าโคมก็ได้เนาะมันจะ เป็นปลั๊กอินให้นะครับกดเลย กดเสร็จแล้วก็กดเพิ่มในโครมเลยนะครับ เพิ่มส่วนขยายเนาะโอเคเดี๋ยวเรารอมันแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ โอเคได้แล้วเรียบร้อยนะครับให้เรากดคำว่า อ่า get start ไปเลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้เรากดสร้าง wallet นะครับ กดสร้าง wallet เสร็จแล้วให้กดอ่า ไอ ไอ จี ไปนะครับตัวนี้กดไปเลย เสร็จแล้วให้เราใส่รหัสผ่านนะครับตัวไหนก็ได้ที่เราจำได้เนาะแล้วกดติ๊กตัวนี้เนาะยอมรับข้อตกลงในการใช้งานนะครับ แล้วกดสร้างนะครับ อ่าพอมันถึงหน้าต่างนี้ให้เรากดคำว่าถัดไปเนาะ เสร็จแล้วตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้ทุกคน copy ไว้นะ คลิกหนึ่งครั้งครับคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะโชว์ข้อความที่จะเอาไว้ย้ายเครื่องเนาะ หรือว่าเวลาเรา import ตัวอื่นนะครับให้เราใช้ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ให้กดไปเลยครับอย่างเช่นผมจะกดไปเลยเนาะ อ่าเราเราก็ทำการ copy ข้อความอยู่ที่อยู่ในนี้ไปนะครับเอาวางไว้ตัวไหนก็ได้เนาะมันจะได้เห็นกันง่ายนะครับแบบนี้แล้วก็สร้างโน้ตขึ้นมาหนึ่งตัว อ่าผมจะพิมพ์ว่า ไอ ดี ที่สองเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการวางได้เลยนะครับวางข้อความได้เลย ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ข้อความที่มันเรียงลำดับเนาะที่ อ่าที่มัน ที่มันเรียงมาให้ครับตอนที่เรา copy มาวางไว้ในโน้ตนะครับก็ให้ใส่ไปเลยเนาะผมขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเราทำการใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับ อ่าพอกดคำว่ายืนยันแล้วก็กด ออเดอร์ไปเลยครับตัวนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋าของ Ethereum นะครับเราต้องเพิ่มอ่าเครือข่ายเนาะ ให้มาที่คำว่าเครือข่ายตรงนี้ครับตัวนี้เลยเขียวๆตัวนี้ แล้วกดกำหนดเองนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่เว็บใดเว็บหนึ่งก็ได้ครับหรือว่าพิมพ์ค้นหาก็ได้เนาะ พิมพ์ค้นหาเป็น บี เอ็น บี นะครับ อ่า บี เอ็น บี Smart Chain ก็ได้เนาะตัวนี้นะครับ บี เอ็น บี Smart Chain แล้วกดตัวไหนก็ได้ครับตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ครับโอเคพอเราเลื่อนลงมาข้างล่างเสร็จเราจะเห็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้ครับให้จำตัวนี้ไว้นะให้เรา copy คำว่า Binance Smart Chain นะครับคัดลอกตัวนี้ แล้วก็เอามาวางในตัวนี้เนาะ Network Name ตัวนี้วางไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ copy เป็นอันนี้เป็น ยู อาร์ แอล นะครับก็ copy มาเลย คัดลอกเหมือนเดิมแล้วก็วางในช่องที่สองนะครับ ตัวนี้วางลงไป เสร็จแล้วก็ ให้ copy อันนี้จำเอาก็ได้เนาะห้าหกแล้วก็ บี เอ็น บี นะครับ ก็ให้อันนี้ copy บี เอส ซี scan ไปนะครับตัวนี้ ระวางไว้ในช่องสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ Chain ไอ ดี จะเป็นห้าหกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็พิมพ์ บี เอ็น บี เนาะ อ่า บี เอ็น บี เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นของอ่าเป็น บี เอ็น บี Chain นะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ครับ บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ Binance Smart Chain พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เราไปที่อ่ามาที่ Binance ตัวนี้ครับ Binance ตัวนี้เพื่อทำการถอนเหรียญเนาะพอเหรียญเราเข้า Binance แล้วก็ให้เรามาที่คำว่าถอนนะครับ ถอนใน บี เอ็น บี นะครับ ถอนตัวนี้ ตัวนี้ให้เราเลือกนะครับทุกคน ให้เราทำการใส่อ่าให้เราทำการใส่ อันนี้เลขที่กระเป๋าเนาะเลขกระเป๋าครับ กดคัดลอกตัวนี้ได้เลยนะครับ ใน MetaMask คัดลอกตัวนี้แล้วก็มาวางไว้ที่ตัวนี้เนาะเสร็จแล้วก็ให้เลือกครับ ให้ให้เลือกเป็นอ่า บี อี พี ยี่สิบนะ อันนี้มันเลือกให้เองเลยนะครับ ระบบมันเลือกให้เองเลยเนาะเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าระบบมันเลือกให้เอง ตอนนี้มันบอกด้วยนะครับว่ามันหนาแน่นเนาะตอนนี้ โอเค คือตัวนี้เลย แล้วก็ทำการใส่ใส่จำนวนที่เรามีเนาะ ใส่ไปเลยครับ สูงสุดที่เราจะทำการเติมนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย พอใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าโอนนะครับ มันก็จะได้เนาะ แต่ผมจำนวนมันไม่พอครับตัวนี้ แล้วกดโอนเลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วมันก็จะไปที่ไปที่ MetaMask เราเนาะ เราก็ต้องรอนะครับ อันนี้ก็ประวัติการโอนของผมนะครับ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเอา บี เอ็น บี เข้ามาก่อนนะครับ ว่าผมมี บี เอ็น บี อยู่ในอีกอ่า MetaMask หนึ่งอยู่เนาะอ่าผมสอนไปด้วยเลยนะครับ วิธีการโยก บี เอ็น บี ใน MetaMask นะ ตัวนี้ครับ ผมคัดลอกเลขกระเป๋าไปแล้วเนาะอ่ะคือกระเป๋านี้นะครับ ที่ผมมี บี เอ็น บี อยู่ผมจะโอนไป ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาที่ส่งนะครับ มากระเป๋าที่เรามีเนาะ อันนี้ MetaMask สู่ MetaMask นะครับ แล้วผมก็ทำการวาง วางเสร็จแล้วก็โอนไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นค่าแก๊สนะครับ ไปโอนนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอมันส่งเนาะ ตอนนี้รอมันส่งนะครับ มันก็จะใช้เวลานิดนึงเนาะ สามารถ up speed ได้ครับ แต่ว่าก็จะเสียค่าแก๊สแพงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรารอมันสักครู่นะครับ โอเค โอนไปแล้วเรียบร้อย เรามารอดูในกระเป๋าตัวนี้เนาะว่าจะมีหรือเปล่าครับ โอเค มาแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่เลย มาแล้ว ตัวนี้มันไม่บอกนะว่ารับมาจากไหน แต่ว่ามันขึ้นโชว์นะครับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ให้เรามาที่เว็บ Pancake Swap นะครับทุกคน Pancake Swap เนาะ อ่า ให้เราไปที่เว็บ Pancake Swap นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผม copy มานะ อ่า พิมพ์ตัวนี้มาเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากด connect นะ connect wallet นะครับ เพื่อเชื่อมกับ MetaMask เนาะ ผมขอเอา MetaMask ออกมาก่อนข้างนอก กด Connect Wallet ไปเลยนะครับ เลือก MetaMask นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาเลือกถัดไป กด Connect นะครับ มันเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูเนาะ โอเค Trade now เลยนะครับ อันนี้ให้เรามาเลือกตัวนี้ครับข้างล่างครับ ให้เป็น อ่า เหรียญบอม อ่า Bcoin เนาะ หรือว่า Bomber Coin เอง แต่ว่าตัวนี้มันไม่เจอวิธีจะหาได้หาได้ยังไงครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์มันเลยก็ได้ครับ พิมพ์ไปเลย อ่า Bomb Crypto นะครับ อ่า มันขึ้นค้นหานะตัวนี้ Bomb Crypto แล้วก็คลิกตัวนี้ครับ ได้เลยลิงก์นี้ ลิงก์หน้าหลักของมันนะครับ มันก็จะโชว์ตัวนี้มาเนาะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ Copy กระเป๋าตัวนี้ไปครับ หรือว่ากด add to MetaMask ก็ได้ครับ กดตัวนี้มันก็ขึ้นให้เหมือนกันนะครับ กดไปเลย โอเค รอแป๊บนึงนะครับ กดตัวนี้เนาะ คลิกนี่ครับ คลิกเลย เสร็จแล้วมันก็จะเพิ่ม Bcoin เข้ามานะครับ กดเพิ่มโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวนี้ก็จะมี Bcoin อ่า มี Bcoin แล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ PancakeSwap นะครับ ถ้ามันไม่เจอแบบนี้ครับ ให้ทุกคนมาที่นี่เลย มาที่ตัวเดิมของมันเนาะ ตัวนี้ครับ ให้เราทำการ Copy เลขกระเป๋าตัวนี้ไป คลิกก็ได้หรือว่า Copy ก็ได้นะครับ ให้เรากดตัวนี้เนาะ หนึ่งครั้ง แล้วมาที่คัดลอกตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรารอมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขกระเป๋าหรือว่า อ่า บี เอส Scan ไว้ให้เนาะ ก็คัดลอกมาครับ คัดลอกเสร็จแล้วก็ให้เอามาวางเนาะ กดตัวนี้ กดวางได้เลยนะครับ มันก็จะเจอแล้ว มันก็จะเอาเข้าใน PancakeSwap แล้วเรียบร้อยนะครับ Import ไปเลยครับ กดตัวนี้ Import เข้ามา เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ ได้กี่เหรียญเนี่ย น่าจะไม่ได้สักเหรียญนะครับ อ่าเราก็ทำการ อ่า swap นะครับ ตามจำนวนที่เราจะซื้อนะอย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้สิบเหรียญ ผมก็พิมพ์ไปเลยสิบเหรียญ แบบหนึ่งตัวสิบเหรียญ แต่ขั้นต่ำผมแนะนำว่า สิบถึงสิบห้า ตัวเนาะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็ทำการคลิกแบบนี้เลย มันก็จะคำนวณด้านบนให้นะครับ ถ้าเรามีเนาะ นี่มันก็จะคำนวณให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำการ swap ได้ปกตินะครับ มันก็จะกลายเป็นเหรียญ Bcoin ให้เราเนาะ ส่วนวิธีการเล่นเกมนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า โอน Bcoin ผมเข้ามาใน MetaMask ตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมมี Bcoin เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันยังเป็นศูนย์ให้เราคัดลอกตัวนี้เนาะ คัดลอกตัวนี้มา แล้วก็มาที่ ตัว MetaMask ที่เรามีนะครับ MetaMask ตัวนี้ผมมีอยู่ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ผมจะโอนไปนู่นเนาะ แล้วกด send นะครับ send ตัวนี้แล้วก็ กดวางนะครับ กดวาง อ่า ถ้าบางคน อ่า คิดว่ามันไม่ชัวร์กลัวเราส่งผิดให้เราส่งสักหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ลองเชิงไปสักหนึ่งนะครับ หนึ่ง Bitcoin อันนี้ก็เสียค่าแก๊สไปนะครับ แล้วกดยืนยัน ลองดูถ้ามันเข้าก็คือได้นะครับ รอมัน confirm ก่อนนะครับตัวนี้ อันนี้ใครไม่เข้าใจไหนก็สอบถามได้เนาะ ถ้าตอนไหนผมตอบได้ผมก็จะพยายามตอบให้นะครับ โอเค มันขึ้น confirm เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็ไปดูในกระเป๋าของเราเนาะ นี่ครับมีหนึ่ง Bcoin เสร็จเรียบร้อย อันนี้เราก็สามารถโอนมาได้เลย ผมก็จะโอนอีกมาอีกนะครับ ตัวนี้ ผมต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญใช่ไหม ผมก็ต้องโอนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ตัวนี้กด send Bcoin นะครับ กดว่าง แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนาะ แล้วกดถัดไปครับ มันก็จะคำนวณค่าแก๊สให้นะ ก็กดยืนยันไปเลยครับ โอเค รอ เราก็รอมันเนาะ ตอนนี้มันค่อนข้างช้านิดนึงครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันหนาแน่นเนาะตอนนี้ คนเล่นเยอะมากครับ แต่ว่าผมชอบเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างโอเคครับ โอเค เข้าหรือยัง เข้าแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าค่าแก๊สจะพอหรือเปล่าต้องเปิดฮีโร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่ามันจะพอไหม อ่า เสร็จแล้วก็ให้พอเรามีแบบนี้ครบแล้วใช่ไหม มีค่าแก๊สแล้วก็ค่าฮีโร่เรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์ของมันนะครับ ผมคลิปตัวตัวนี้เหมือนเดิม แล้วกดคำว่า Pay Now นะครับทุกคน กด Pay Now ตัวนี้ไป แล้วก็รอมันโหลดนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะกดเพิ่ม bookmark ไว้ก็ได้ครับ ผมจะเพิ่มไว้นะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างสีเหลืองนะ คนเล่นเยอะครับ กด Connect ครับ แล้วก็กดไปครับ อันนี้ก็มา Connect ถัดไปนะครับ กดถัดไปได้เลย กด Connect อีกรอบนะครับ เรามาลองดูซิจะได้ไหม อ่า กด เรากดเซ็นชื่อเข้าเล่นด้วยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมลืมกดเนาะ กด กดออกได้เลยครับตัวนี้ โอเค มันโหลดให้นะครับ แบบนี้คือเข้าเล่นได้เนาะ เห็นไหมว่าเหรียญผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมก็จะทำการซื้อฮีโร่เนาะ มาที่คำว่า shop นะครับทุกคน กดตัวนี้จากคูณหนึ่งให้เป็นคูณสิบนะครับ แล้วก็ซื้อไปเลย หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ โอเค ค่าแก๊สประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าสาม แล้วกดยืนยันครับ เราจะมาทดสอบสิบตัวก่อนนะว่าผมลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สิบตัวแล้วก็อีกห้าตัวเนาะที่เราจะทำการซื้อนะครับ โอเค เราก็รอเนาะตอนนี้รอมัน confirm ก่อนนะครับ ดูตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ มันกำลัง pending อยู่นะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ confirm เสร็จแล้วมันก็จะน่าจะให้เราเปิดเลยเนาะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อน มันจะให้เรากดยืนยันอีกรอบนะครับ เราก็กดไปเลย ยืนยันนะครับ อันนี้คือค่าเปิดนะ รอบแรกคือค่าธรรมเนียมในการซื้อ รอบสองคือ อ่า ค่าแก๊สในการเปิดนะครับ มา เรามาเราลุ้นครับ ตอนนี้ฮีโร่มีทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนนะครับ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสามตัวนะ อันนี้ยังไม่รวมมาแบบเกตบ้านใกล้เต็มครับทุกคนบ้านมี สามพันสี่ร้อยสี่ อ่า สิบเอ็ด แล้วเนาะ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด แล้วเต็ม ห้าพัน หลังครับบ้านครับตัวนี้ มามันขึ้นให้ยืนยันอีกรอบนะครับทุกคน ตัวนี้เรากดปฏิเสธไปนะครับกดปฏิเสธไป โอเค เรามาดูที่กระเป๋าเรามีฮีโร่สิบตัวแล้วนะครับ แล้วก็ทำการซื้อเพิ่มนะ ซื้อเพิ่มครับซื้อผมจะซื้อเพิ่มอีกห้าตัวเนาะ โอเคครับทุกคนผมก็ทำการซื้อครบสิบห้าตัวแล้วมาเรามาเคลมกันดีกว่านะครับทุกคนมาลุยกันครับสิบห้าตัว จะได้อะไรกันบ้างเนาะ กดยืนยันไปเลยนะครับทุกคนค่าแก๊สโอ้โหค่ามันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มาลองดู จะยังไงนะครับทุกคนสิบห้าตัว เราจะรุ่งหรือจะรอดตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมใช้เป็น auto อยู่เนาะ ในการ run bot ครับก็คือมันจะเล่นได้หลายจอนั่นเองผมก็เลยทำการเพิ่ม ไอ ดี เนาะ มารอลุ้นกันครับจะได้ตัวอย่างครับสิบห้าตัวจะมี super common ทั้งสิบห้าตัวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้นำให้ลงทุนเนาะอันนี้ผมก็เอากำไรที่ผมได้จาก ไอ ดี แรกมาลงทุนนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเอาเงินร้อนเอาเงินอะไรมาลงทุนนะครับศึกษาไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆก็พอเนาะ ตัวแรก common ครับทุกคน common อือหือเอ้ย epic ครับทุกคนโอ้โหแต่ไม่มี legend แต่ได้ epic มาแบบนี้คือสุดยอดนะครับทุกคน โอ้ไอดี epic มี epic มาหนึ่งตัวว่ะ มี rare โอเคมี rare มานะ เพิ่มอีกไหมอีกสักตัวไหม อีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหมมี rare มาอีกหนึ่งตัวโอ้ตัวนี้ค่อนข้างโอเคครับทุกคน โอ้ไอดีน่าจะคืนทุนไวนะครับตัวนี้ ซูเปอร์มาอีกแล้วโอ้โห มีซูเปอร์แล้วมีพลังชาร์จพลังด้วยครับไอดีนี้น่าจะโอเคครับผม โอ้ไอดีนี้ผมได้มาเป็น epic หนึ่งตัวครับมีอ่ามี skill ถึงจะไม่ฟื้นฟู stamina เนาะ แต่ก็มีโจมตีกระจายครับแล้วก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการวางระเบิดวิ่งผ่านกล่องได้ด้วยเนาะ โจมตีกล่องกงอ่าที่เจอกงเนาะจะโจมตีแรงขึ้นครับ damage เก้า stamina แล้วนะ โอ้โหแล้วก็มี rare ด้วยครับ rare ตัวนี้ก็มี skill ตัวนี้ดีเหมือนกันครับ speed ก็หกเลยนะแต่ epic speed เท่าไหร่ speed สิบเอ็ดเลยนะครับวิ่งเร็วแน่นอนครับ แล้วก็มีตัว rare อีกหนึ่งตัว ตัว rare มี skill ฟื้นฟู stamina โดยวิ่งผ่านระเบิดครับ speed สี่ stamina สี่ค่าโอเคแล้วก็มี super rare นะครับ super rare ก็มีฟื้นฟู stamina โอ้โหแบบนี้ยิ้มแฉ่งเลยครับนี่ครับ คุณทุนไว้แน่นอนครับ โอเค ตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับปล่อยปล่อย run ไปเลย มาตัวนี้ส่วนผมบอกเลยครับว่าผมใช้บอทเนาะ อันนี้ก็วิธีการซื้อตัวแล้วก็เปิดฮีโร่ก็มีประมาณนี้ครับที่ผมใช้เล่นเนาะ ก็หวังว่าอันนี้จะพอเป็น แนวทางในการศึกษาของแต่ละคนได้นะครับผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับก็คือ โอนเงินจาก Bitkub นะครับ Bitkub เข้า Binance จาก Binance เข้า MetaMask แล้วก็จาก MetaMask ก็มา swap ให้เป็นเหรียญนะครับแล้วก็ซื้อตัวฮีโร่เนาะ โอเคครับทุกคนโอ้โหมือทองครับมือทองวันนี้มือทอง โอเคมันน่าจะ work หมดแล้วเนาะตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปล่อยบัตรต่อเนาะ ก็เป็นสามจอนะครับทุกท่านตอนนี้ เป็นสามจอเป็นอะไรตอนนี้ผมขออนุญาตออกเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งบอทอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราไปลุยกันต่อนะครับตัวนี้น่าจะมันครับตัวนี้